สวัสดีครับมาช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดเวลา 4:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.สำหรับคู่มวยทำการถ่ายสดครับมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1การสดเป็นการผู้ร่างด้านแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ชกเวทน้ำหนัก 108 ปอนด์ คู่ที่ 2 การสดเป็นการผู้ร่างด้านเทพมงคล CMA Academy พบกับทางด้านอายาราโกริตะมวยไทยชกเวทน้ำหนัก 126 ปอนด์ คู่ที่ 3 การสดครับไปรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านสิทธิชัยสอเตชพันธ์พบกับทางด้านเมาคีเบสชวดชกเวทน้ำหนัก 127 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดคู่เอกนะครับเป็นการผู้ร่างด้านพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์พบกับทางด้านเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยชกเวทน้ำหนัก 127 ปอนด์เป็นคู่เอกคู่นำรายการการสดนะครับ สำหรับสมาชิกใดนะครับที่ชื่นชอบในกีฬามวยนะครับผมขอแนะนำพักยก 24 เป็นพักยกวอโต้นะครับราคาสนามไว้สมาชิกได้ลุ้นได้เชียร์นะครับสำหรับสมาชิกใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมนับใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ @pak24 นะครับพักยกโรโต้ดีสุดเวลานี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นะครับคุยหนึ่งการสดเป็นการผู้ร่างด้านแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ชกเวทน้ำหนัก108 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนับแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว อายุ 19 ปีนักชกจากสุรินทร์สูง 170 เซนติเมตรทางด้านแป๊บซี่เป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีเอาเครื่องนับเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงนะดีหมัดศอกก้อยดีนับเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยว สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ที่เวทีมวย3อ้อมน้อยและไฟล่าสุดนับพลิกเอาชนะน็อกที่4ด้านยอดสยามจอพัทยาที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์อายุ 17 ปีนักชกจังหวัดศรีสะเกษสูง 167 เซนติเมตรทางด้านศิลาราชเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับทรงมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องดักเตะดักแทงมาศอกก้อยดีนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงพอใช้ได้ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ สองไฟล่าสุดมีชนะน็อกที่4ด้านสุกหน้าพยัคฆ์เมืองชนที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้ทางด้านแป๊บซี่นะครับนักชกรุ่นพี่ย้ายมาด้านศึกเพชรยินดีนะครับมาชกด้านศึกเกียรติเพชรไว้แล้ว 2-3 ไฟ กระดูกมวยเบอร์มวยชื่อเสียงการผ่านมวยประสบการณ์มวยทีนะครับจะดูดีมีมากกว่าแน่นอนสำหรับแป๊บซี่นะครับอายุมวยเนี่ยมากกันอาจริงมากกัน 2-3 ปีรูปร่างชกที่สูงลอยกัน 3-4 เซนติเมตรฟอร์มการชกช่วงนี้โชว์ไว้ดีนะครับชนะต่อมา2ไฟรวดประเภทมวยครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีแต่พื้นฐานเดิมทางด้านแป๊บซี่เองเป็นมวยที่การยืนระยะไปปลายไม่ค่อยดีนะครับโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมมีแผ่วให้เห็นเป็นประจำ ส่วนทางด้านศิลาราชนักชกรุ่นน้องนะครับถ้าพูดถึงกระดูกมวยการผ่านมวยชื่อเสียงมวยทางด้านศิลาราชจะดูไปลองแน่นอนและเคยแพ้คู่ชกทางด้านแป๊บซี่มาแล้วด้วยนะครับทางด้านศิลาราชประเภททรงมวยทางมวยถนัดสายนะครับอาวุธครบเครื่องสายทั้งแถบฟอร์มการชกช่วงหลังมีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไป และตัวทางด้านศิลาราชเองต้องแพ้ทางด้านแป๊บซี่นะครับก็หยุดห่างหายไปเลยนะประมาณ2 เดือนกว่านะครับ ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมจะเล่าข่าวนะสมาชิกมวยคู่นี้เป็นคู่มวยนะครับแก้มือล้างตากันใหม่ทั้งคู่นะครับเพิ่งจะชกกันมาที่เวทีมวย3อ้อมน้อยเมื่อวันเสาร์ที่13เดือน9ปี68ครับเมื่อประมาณ2 เดือนกว่าๆที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านแป๊บซี่ขึ้นมาเนี่ยเป็นรองทางด้านศิลาราชนิดหน่อยครับ ครบ5 ยกเป็นทางด้านแป๊บซี่นะครับเอาชนะคะแนนด้านศิลาราชลงมาสนุกรูปเกมการชกนะครับต้นๆทางด้านศิลาราชเนี่ยจังหวะฝีมือดูดีกว่าครับออกนำไปก่อนเป็นต่อนิดหน่อยแต่ไปปลายเป็นทางด้านแป๊บซี่นะครับเข่าในดูแข็งแรงกว่าลูกบูลูกสู้นะครับดูดีกว่านะครับไปปลายบทเปรียบไปแล้วทางด้านแป๊บซี่เนี่ยพลิกเอาชนะด้านศิลาราชลงมาสนุกนะครับที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับไฟล่าสุดที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มาเจอกันใหม่นะไฟเนี่ยที่เวทีมวยเจ้าสี่นะครับตามรูปมวยทรงมวยมวยคู่นี้นะสมาชิกต้นๆครับเกมการชกน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกก็สนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันนะผลแพ้ชนะเราที่เกม การยื้อได้ท้ายเกมไปปลายนะครับ เพราะว่าทางด้านศิลาราชเองต้นๆก็ประเภทมวยฝีมือนะครับไม่เสียเปรียบแน่นอนครับ ส่วนตัวนักสมาชิกมวยคู่นี้ผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่แป๊บซี่ครับดูว่าจุดที่ได้เปรียบ รูปร่างชกที่สูงลอยๆฝ่าเข่าวงในนะครับจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงลูกใหญ่ นะครับทำเราเห็นชัดกว่าแน่นอนครับประกอบช่วงหลังเองนะครับทางด้านฟอร์มการชกด้านแป๊บซี่ก็ดีด้วยนะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ดูดีกว่าแน่นอนครับ เลือกชอบทางด้านแป๊บซี่นะครับไปที่เกมไปปลายลูกเข่าในลูกแข็งแรงนะครับจะบทเบียดย้ำแค้นทางด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ไปได้สนุกนะครับ ก็มาถึงคู่ที่2นะคู่ที่2การสดเป็นการผู้ล่างด้านเทพมงคล CMA Academy พบกับทางด้านอายาราโกริตะมวยไทยชกเวทน้ำหนัก126 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงรับเทพมงคล CMA Academy หรือชื่อเก่าคือเวียงสิงห์เล็กสอเวียงสิงห์ อายุ 18 ปีนักชกจังหวัดชุมพรสูง 174 เซนติเมตร ทางด้านเทพมงคลนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะรูปร่างชกสูงนะครับทรงมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธกับเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีมาสอกอ่อยดีเข่าในลูกขวางหน้าดันแทงนะครับทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวย CMA Academy 2ไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านนิติกรส่วนน้ำทานคีรีที่เวทีมวยสาบอ้อมน้อยและไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านเพชรดำสิทธิ์เอราวัณที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินอายาลาโกริตามวยไทยหรือชื่อเก่าคือลูกช้างเพชรสมนึกอายุ 22 ปีนักชกจังหวัดร้อยเอ็ดสูง 170 เซนติเมตร ทางด้านอายาลานะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างชกสูงเช่นกันครับทรงมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงครับเดินแทงขวางแทงอาวุธลงนอกจะเตะต่อยหนักแรงมาสอกก้นแรง ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสมนึก2ไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านแสนวริศพอมกินที่เวทีมวย ราชดำเนินนะครับแล้วไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านทหารเอกนายกเอท่าสาราที่เวทีมวยสาบอ้อมน้อย มวยคู่ทางด้านเทพมงคลครับนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดครับสภาพร่างกายช่วงนี้ต้องบอกว่าดีเยี่ยมฟอร์มการชกช่วงนี้โชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยชนะต่อมา5ไฟรวดไฟเนี่ยถือเป็นการขึ้นชั้นวัดชั้นกับนักชกรุ่นพี่ครับรูปร่างช่วงชกทางด้านเทพมงคลเองจะดูได้เปรียบครับสูงรอยประมาณ 3-4 เซนติเมตรแต่พูดถึงชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยทางด้านเทพมงคลจะไปลองครับและเพิ่งมาชกที่เวทีมวยช่องสี่ไฟเนี่ยเป็นไฟแรกครับถ้าผ่านทางด้านอายาลาหรือเจ้าลูกช้างไปได้ต้องบอกว่ามวยดีๆเกรดเอในเวทน้ำหนักเวทนี้ของทีมงานเกียรติเพชรมีมากอีกหลายคนเลยนะครับถ้าผ่านไปได้สำหรับทางด้านเทพมงคล ส่วนทางด้านอายาลานะครับนักชกรุ่นพี่มาชกที่เวทีมวยช่องสี่ครับเป็นประจำสม่ำเสมอคุ้นเคยสนามบรรยากาศเสียงเชียร์บรรยากาศในเวทีมากกว่านะครับอายุมวยมากกันอาจริงมากกันนะครับประมาณ 4-5 ปี ชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยประสบการณ์เวทีทางด้านอายาลามีมากกว่าแน่นอนฟอร์มการชกช่วงหลังนะครับมีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไป ไฟต์นี้ถือเป็นการลดชั้นมาสกัดนักชกรุ่นน้องนะครับที่ทำฟอร์มสดขึ้นมา รูปร่างช่วงชกทางด้านอายาลาจะเสียเปรียบนิดหน่อยแต่ลูกหนักลูกแรงลูกบูลูกสู้เข่าในนับการยืนได้ปลายทางด้านอายาลาจะดูดีมั่นคงกว่า สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่2นะสมาชิกมวยคู่นี้ประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายด้วยกันทั้งคู่ทรงการชกคล้ายๆกันครับประเภทมวยครบเครื่องนอกได้ในดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนตัวเลือกชอบด้านนักชกรุ่นพี่อายาราโกริตะมวยไทยดูว่าทางด้านอายารานะครับอาวุธจะออกได้หนักแรงแม่นยำกว่านะครับลูกบู๊ลูกสู้หัวจิตใจการยืนได้ไปดูดีมั่นคงกว่าโดนต่อโดนแลกกันไปแลกกันมานะครับดูว่าทางด้านอายาลาอาวุธจะออกได้หนักแรงหลากหลายแม่นยำกว่านะครับเข่าในดูแข็งแรงกว่าสรุปโดยรวมเลือกชอบที่เกมไปปลายของด้านอายาลานะครับลูกเข่าในแข็งแรงลูกหนักลูกแรงของวุฒิครับจากบทเบียดชนะเทพมงคล CMA Academy ไปได้สนุกอีกหนึ่งคู่ ก็มาถึงคู่ที่3นะคู่ที่3การสดรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านสิทธิชัยสอเตชพันธ์พบกับทางด้านเมาคีเบชอวดชกเวทน้ำหนัก127ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงสิทธิชัยสอเตชพันธ์หนึ่งด้านสิทธิชัยอีสานควนปิงอายุ20ปีนักชกจังหวัดตรังสูง172เซนติเมตรทางด้านสิทธิชัยนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนครับเดินเปิดเกมต่อยหมัดเตะขานะครับขวาคอตีเข่าเข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับจังหวะแทงขวางแทงก็ทำมาดีลูกบู๊ลูกสู้เนี่ยการยิงได้ปลายดีนะครับหัวใจมั่นคง ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชพันธ์ สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านเพชรกิติสอจารุวรรณที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านเมาคีเบชอวดที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับเมาคีเบชอวดหรือด้านเมาคีวอจักรวุฒิหรือด้านเมาคีฉออาจารบุญอายุ23ปีนักชกจังหวัดกระบี่สูง170เซนติเมตร ทางด้านเมาคีนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงนะเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธนอกเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสวนหัวใจสู้ดีนะครับทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000สองไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านเพชรเหนือตองข่าวเชียงใหม่ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนด้านสิทธิชัยสอเตชพันธ์ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้เป็นการเจอระหว่างนักชกครับเกรด A ของทีมงานเกียรติเพชรกันทั้งคู่ในเวทน้ำหนักเวทนี้นะครับทางด้านสิทธิชัยนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกจะดูได้เปรียบครับสูงรอยกันเล็กน้อยประมาณ 3-4 เซนติเมตรฟอร์มการชกช่วงนี้ทางด้านสิทธิชัยเองครับไม่ดีเท่าไหร่นะแพ้ต่อมา3ไฟรวดประเภทมวยครบเครื่องครับออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกซ้อมอยู่ค่ายมวยดีนะครับค่ายมวยสอเตชพันธ์การทำมวยต้องบอกว่าออกมาเนี่ยนักชกมีคุณภาพมากนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหลากหลายทุกคนนะครับ ส่วนทางด้านเมาคีนักชกรุ่นพี่นะตามมวยจริงที่มากกัน 2-3 ปี ชื่อเสียงการผ่านมวยช่วงหลังต้องบอกว่าการผ่านมวยพอๆกันนะครับฟอร์มการชกช่วงนี้มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไป ประเภทมวยครบเครื่องนะครับเตะต่อยหนักแรงอาวุธหนักเป็นมวยเข่าในแข็งแรงนะครับ การยืนได้ไปดูดีมั่นคง ได้ผู้สนับสนุนใหม่นะครับเซียนมวยชื่อดังนะครับเบสชะอวดครับเป็นเซียนมวยชื่อดังนะครับที่เล่นหนักมากครับยุคนี้เลยนะครับ หน้าเสือตัวเงินสิ่งแวดล้อมในเวทีทางด้าน เมาคีจะดูดีกว่าแน่นอน ก่อนทำการสรุปการข้อวิจารณ์นะสมาชิก ผมจะเล่าข่าวนะครับมวยคู่นี้เพิ่งเจอกันมานะครับในไฟล์ล่าสุดคู่วันนั้นชกที่เวทีมวย3อ้อมน้อยนะเมื่อวันเสาร์ที่ 30 เดือน 8 ปี 68 ก็เมื่อประมาณร่วมๆ2 เดือนที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านเมาคีพลิกเอาชนะคะแนนด้านสิทธิชัยลงมาสนุกนะครับรูปเกมการชกต้องบอกว่าไฟนะครับทางด้านสิทธิชัยเนี่ยขึ้นมาเป็นต่อนะครับและต้นๆเนี่ยค่อนข้างประหยัดอาวุธไปนิดนึงนะครับทำให้บรรยากาศในเวทีนะครับอยู่ทางด้านมวยตัวรองด้านเมาคีนะครับ เมาคีเองต้องบอกว่าไฟนั้นนะครับอาวุธเนี่ยดูว่าไม่ได้เปรียบนะครับครบ5ยกเป็นด้านสิทธิศักดิ์เนี่ยอาวุธจะดูดีกว่าด้วยนะครับแต่บรรยากาศเสียงเชียร์นะบรรยากาศในเวทีอยู่ทางด้านเมาคีนะครับเซียนขาใหญ่ขาหลักๆอยู่ด้านเมาคีหมดครับครบ5ยกเป็นทางด้านเมาคีเนี่ยพลิกชนะคะแนนด้านสิทธิชัยลงมาเป็นสนุกนะไฟที่คู่เจอมาในไฟล่าสุดครับ มาเจอกันใหม่ไฟในไฟที่2มาเปลี่ยนเวทีนะมาชกกันที่เวทีมวยทั้งสี่ มวยคุณจะตามรูปมวยทรงมวยนะสมาชิก ส่วนตัวเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านสิทธิชัยสอตีชพันธ์ครับดูว่าเกมยังไม่ปะทะเล่นจังหวะฝีมือนอกทางด้านสิทธิชัยอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงแม่นยำกว่านะครับหมัดศอกเนี่ยออกรุนแรงนะรุนนับกดน็อกได้เลยนะครับ สมาชิกเข้าหน้าสิทธิชัยก่อนนะครับมีราคาสมาชิกอย่าลืมนับแต่งตัวบางทุนด้วยเกมไปปลายปะทะหมดเปียดแล้วไปแล้วทางหน้าสิทธิชัยนะครับยืนระยะอยู่ได้มียุบไม่ย่นไม่แผ่วนะครับเข้าในกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้นะครับดูดีฝันแน่นอนจากแก้มือล้างตาชนะเมาคีเบสชวดไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4นะครับคู่ที่4การสดเป็นคู่เอกครับเป็นการผู้ร่างด้าน พรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์พบกับทางด้านเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยชกเวทน้ำหนัก127 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ อายุ 26 ปีนักชกจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง 170 เซนติเมตรทางด้านพรเสน่ห์นะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงนะปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะอาวุธนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมนะกล้าแรกกล้าฟันหัวใจสู้ดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์ สองไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้าน9ล้านสอจอแดนระยองที่เวทีมวยเจ้าสี และไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์ตูนที่เวทีมวยเจ้าสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยหรือชื่อเก่าคือเพชรแสนแสบสอจารุวรรณ อายุ 23 ปีนะครับนักชกจากอุบลราชธานีสูง 167 เซนติเมตรทางด้านเพชรอภิชาตินะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันท้าดวลชวนแรกกล้าแรกกล้าสวน เดินเปิดเกมนับต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอก <coughs> อาวุธที่ออกได้หนักแรงทุกลูกครับหัวใจสู้ดีทำการเก็บตัวซ้อมค่ายมวยอภิชาติมวยไทย2ไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านศักดิ์เล็กลูกพ่อลงต้มที่เวทีมวยภูธรและไฟล่าสุดครับชนะน็อกยก3ด้านสิงห์สอโชคมีชัยที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้เป็น1คู่นะครับที่เจอระหว่างมวยเกรดเอของทีมงานเกียรติเพชรในเวทน้ำหนักเวทนี้ด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านพรเสน่ห์นักชกรุ่นพี่ตามมวยจริงที่มากกันมา 2-3 ปี ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยทางด้านพรเสน่ห์จะดูดีเล็กน้อยนะครับรูปร่างชกที่สูงลอยกันประมาณ 3-4 เซนติเมตรเข่าในจะดูแข็งแรงกว่าเกมไปปลายจะดูดีกว่านะครับเวทน้ำหนักเวทนี้จะดูว่าชกเป็นประจำสม่ำเสมอกว่านะครับเวท 127 ปอนด์ทางด้านพรเสน่ห์จะดูได้เปรียบนะครับ ส่วนทางด้านเพชรอภิชาตินักชกรุ่นน้องมาอยู่ค่ายมวยครับทางด้านอภิชาติมวยไทยไฟนี้เป็นไฟที่2การกลับมาทำมวยใหม่นะครับด้านค่ายอภิชาติมวยไทยต้องบอกว่านักชกออกมานะครับ มีคุณภาพมากนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงทุกคนหน้าเสือตัวเงินดีนะครับทีมงานมาศาสตร์ตัวเงินดันสู้นะครับทางด้านเพชรอภิชาติครับดูว่าเกมต้นๆอาวุธจอกได้หลากหลายหนักแรงทะลุลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้ครับแต่เวทน้ำหนักเวทนี้127 ปอนด์ดูว่าจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับปกติชกอยู่เวทเล็กกว่า สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่4คู่เอกนะสมาชิกมวยคู่นี้ส่วนตัวนะผมเลือกชอบไปทางด้านนักชกรุ่นพี่พรเสน่ห์ครับสอพิพัฒน์แต่ถ้าสมาชิกชอบเหมือนกันชอบผมนะครับยก1ยก2สมาชิกต้องใจเย็นก่อนครับย้ำเลยครับต้นๆสมาชิกต้องใจเย็นก่อนนะครับดูว่าทางด้านพรเสน่ห์โดนหมัดไม่ออกการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งนะครับทางด้านเพชรอภิชาติเองนะครับต้นๆเนี่ยอาวุธออกได้หนักแรงมากนะครับถ้าเกิดทางด้านพรเสน่ห์ทนได้นะครับเกมระยะยาวเกมไปปลายดูดีฝ่าแน่นอนครับดูว่ารูปร่างได้เปรียบนะเข่าในจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าทันแทง ลูกใหญ่ทำเร็วชัดเจนกว่าครับลูกบูลูกสู้การยืนได้ปลายจะดูดีมั่นคงกว่าสรุปเลือกชอบที่เกมไปปลายเข่าในลูกแข็งแรงด้านพรเสน่ห์จับบทเบียดชนะเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกทั้ง4คู่นะครับจบลงแล้วนะสมาชิก ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ คู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบด้านเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวดูว่าเกมไปปลายเข่าในแข็งแรงกว่าจะย้ำแค้นทางด้านซีลาล่าสอจอเล็กมนนไปด้านสนุกคู่ที่2เลือกชอบด้านอายาลาโกริตะมวยไทยดูว่าปลายเข่าในแข็งแรงกว่านะบูสู้ดีกว่าครับจับบทเบียดชนะเทพมงคล CMA Academy ไปด้านสนุกคู่ที่3นะเลือกชอบด้านสิทธิชัยสอเตชพันธ์ดูว่าต้นครับจังหวะมืออาวุธหลากหลายฟาดนะไปปราบยุบย่นจะชนะคะแนนด้านเมาคีเบชวดไปด้านสนุกคู่ที่4ครับเลือกชอบด้านเกมไปปลายลูกแข็งแรงด้านพรเสน่ห์ดูว่าเข่าในแข็งแรงกว่านะครับการยืนปลายดูดีมั่นคงกว่าจะบทเบียดชนะเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยไปด้านสนุก สำหรับมวยรักมวยชอบมวยติดดาวนะครับประจำศึก มวยไทย 7 สีอาทิตย์ 30 พฤศจิกายน 2518 ผมเลือกชอบมาสมาชิก 1 คู่นะครับ ผมเลือกชอบที่คู่ 2 การสด ผมเลือกชอบด้านอายราโกริตะมวยไทยนะครับด้วยป้ายเข้าในแข็งแรงกว่าบูสู้ดีกว่านะครับจะชนะเทพมงคลซีเมอะคาเดมี่เลือกชอบด้านอายราโกริตะมวยไทยนะเป็นมวยรักมวยชอบมวยดาวตัวที่ 1สำหรับสมาชิกใดนะครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ